เอ่อเอาเอาถึงเรื่องราวนะคะ เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับชาวบ้านธรรมดากลุ่มคนที่เขาแบบบังเอิญมาเจอกัน โดยแบบโดยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาบังเอิญเจอกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมี เอ่อพลังบางอย่างที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนอะไรเงี้ยคราวนี้เขาก็เลยมารวมตัวกันแล้วเขาก็ เอ่อ ไปช่วยเหลือสังคมอะค่ะ ซึ่งในแต่ละตอนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกละเอ่อนักแสดงรับเชิญที่เข้ามาในแต่ละตอนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมาติดตามดูกันว่า ใครบ้างที่จะใช้พลังอะไรที่จะช่วยเหลือใครได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นสอง
อะไรนะคะ
แล้วทำไมถึงเป็นน้อง
ทำไมถึงเป็นน้องสองคนนี้เหรอ <laughs> เออ
โดนใจตรงไหนอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือเราก็จากการดู cast ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เหมือนก็เราก็ได้เออมองหา cast อะค่ะแล้วก็ตอนนั้นที่ทางบริษัทก็คือติดตามน้องยินอยู่ แล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่าเออ character แล้วก็ เรียกว่าบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลย
คือคืออย่างนี้เริ่มต้นน่ะตัว main หลักที่เราคิดก่อนเลยอ่ะคือคุณแม่ดวงดาว
อ่า
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า เป็นเป็นกลุ่มคนที่มีพลังแล้วตัว main ที่เป็นตัวมีพลังเนี่ยคือคุณย่า
อ่า
คราวนี้เราก็เลยมองว่าเออถ้าหยินถ้าน้องหยินมาเล่นกับคุณย่าน่าจะน่ารัก
อ่า
ใช่ก็เลยติดต่อน้องหยิน
ครับอ่ะทั้งยินเลยครับความรู้สึกที่มาเล่นเรื่องนี้ครับเป็นไงบ้างเป็นยอดเป็นมีพลังความพิเศษด้วย
โอ้ยสุดๆครับ
มันท้าทายหยินยังไงบ้าง
เออมันท้าทายยังไงบ้าง
ท้าทายครับท้าทายก็ <coughs> เป็นเป็น
อุ๊บสีอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นเป็นไทยพระเอกที่
วางข้างบนเลยก็ได้
ไม่ได้เห็นบ่อยๆ
อ่าต้องมีปล่อยพลัง
อุ้ยมีครับมีความพลังเยอะ
ในเรื่องเรา spoil ได้ไหมแล้วของเราเป็นแนวไหนพลังแนวไหนมันมีพลังหลายแนวหรือว่า
คือคือคือผมเก่งสุดในเรื่องเลยอะว่าง่ายๆอะ
อุ้ย เก่งสุดเลยเหรออ่ะ
คือคือไม่มีใครต่อกรกับผมได้คือผมแบบ
อุ้ย
แต่ละคนจะมีพลังไม่เหมือนกันแต่ละเหตุการณ์ก็จะต้องมองว่าคนไหนควรจะใช้พลังอันไหนใช่
อ่า อ่า
แล้วหลังจากใช้พลังแล้วคนนั้นจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาติดตามช่วยช่วยเป็นกำลังใจค่ะ
อ่า อ่าโอเคอ่ะยินเป็นตัวแทนหน่อยครับ
ฝากหน่อย
ฝากเชิญชวนหน่อยฮะ
ห้ามพลาดเลยแซดพาวเวอร์
ได้ครับผมก็ฮะ
เร็วๆนี้
<laughs> ก็ฝาก แซดพาวเวอร์ ด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเป็นกองที่น่ารักมากครับ แล้วก็ทำงานกันอย่าง professional มากๆเลยจริงๆ แล้วก็ดีใจที่ตัวผมเองได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ยังไงก็ทุกคนตั้งใจมากจริงครับ ตอนตอนนี้คันนี่ยืดแล้วนะฮะ เจอตั้งแต่เล็กๆ ครับผมก็
โตแล้วครับ
ฝากให้กำลังใจทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ฝากไปด้วยครับ
อ่า